สวัสดีครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้พบครูในตอนที่สี่นะครับ เกี่ยวกับแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวแผนภูมิแท่งพหุคูณไปแล้วนะครับในตอนที่ห้านักเรียนลองมาติดตามดูซิว่าแผนภูมิแท่งส่วนประกอบ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับลองติดตามครับ ครับนักเรียนครับในตอนนี้เรามีวัตถุประสงค์อยู่หนึ่งข้อนะครับ วิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิแท่งส่วนประกอบครับนักเรียน ครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาดูว่าแผนภูมิแท่งส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับครูขอทบทวนความรู้เดิมก่อนครับแผนภูมิแท่งคืออะไรครับแผนภูมิแท่งเป็นการนำเสนอข้อมูลด้วย แท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในแนวตั้งหรือแนวนอนโดยใช้ความสูงหรือความยาวของแท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปแสดงความถี่ของข้อมูลของแต่ละ ตัวแปรที่สนใจศึกษานะครับ ก่อนหน้านั้นที่เราเรียนก็คือแผนภูมิแท่ง เชิงเดี่ยวครับแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวจะมีตัวแปรที่สนใจศึกษาเพียงหนึ่งตัวแปรเท่านั้น นะครับส่วนแผนภูมิ แท่ง แบบพหุคูณนะครับก็จะมีตัวแปรที่สนใจสองตัวแปรนะครับนักเรียน ครับ ตอนนี้นักเรียนมาดูซิว่าแผนภูมิแท่งส่วนประกอบ มีลักษณะยังไงแผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะครับเป็นแผนภูมิแท่งที่แสดงจำนวนรวมและส่วนประกอบของจำนวนรวมนั้นโดยการแบ่งเป็นส่วนย่อยๆ ครับ จากแผนภูมิแท่งพหุคูณแสดงผู้ตอบแบบสำรวจแต่ละเพศที่เลือกใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักแต่ละอย่างนะครับนักเรียน ครับ แนวนอนก็จะเป็น Facebook Instagram Twitter อื่นๆแนวตั้งก็จะเป็นจำนวนผู้ที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักครับ แท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสีน้ำเงินแทนเพศชายนะครับ แท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสีม่วงแทนเพศหญิงนะครับโดยที่ในแต่ละแท่งจะมีความถี่เขียนกำกับไว้ด้านบนสุดนะครับ ครับจากแผนภูมิแท่งพหุคูณเราสามารถเขียนแผนภูมิแท่งส่วนประกอบได้โดยนำความถี่ของผู้ตอบแบบสำรวจเพศชายและเพศหญิงที่เลือกใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักแต่ละอย่างมาเขียนต่อกันเป็นแท่งเดียวกันดังนี้นะครับ แนวนอน นะครับก็จะเป็น Facebook Instagram Twitter อื่นๆแนวตั้งก็จะเป็นจำนวนผู้ที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักครับนักเรียนจะเห็นว่าใน Facebook ก็จะมีแท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสีน้ำเงินและแท่ง รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสีม่วงเขียนต่อเนื่องกันนะครับ สีน้ำเงินนะครับแทนเพศชายนะครับส่วนสีม่วงแทนเพศหญิงนั่นเอง นักเรียนเห็นไหมครับว่าจากแผนภูมิแท่งส่วนประกอบนี้เราสามารถรู้ถึงจำนวนผู้ใช้ Facebook Instagram Twitter อื่นๆได้เลยนะครับจากจะนำเสนอข้อมูลข้างต้นด้วยแผนภูมิแท่งส่วนประกอบโดยใช้ความถี่ของแต่ละข้อมูลแล้วยังสามารถนำเสนอแผนภูมิแท่งส่วนประกอบโดยใช้ความถี่สัมพัทธ์ของแต่ละข้อมูลโดยจะแสดงการหาความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละของผู้ตอบแบบสำรวจแต่ละเพศที่เลือกใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักแต่ละอย่างได้ดังนี้นะครับสื่อสังคมออนไลน์หลักนะครับ Facebook เพศชายนะครับความถี่เป็นสองร้อยยี่สิบนะครับความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละสองร้อยยี่สิบหารด้วยสี่ร้อยหกสิบคูณกับหนึ่งร้อยมีค่าประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดแปดสาม นะครับ Instagram ความถี่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละหนึ่งร้อยห้าสิบหารด้วยสามร้อยหกสิบคูณกับหนึ่งร้อยมีค่าประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด Twitter ความถี่เป็นสี่สิบความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละสี่สิบหารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบคูณกับหนึ่งร้อยมีค่าประมาณ สามสิบจุดเจ็ดเจ็ด อื่นๆความถี่เป็นสามสิบห้าความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละสามสิบห้าหารด้วยห้าสิบคูณกับหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบนะครับต่อมานะครับนักเรียนมาดูในส่วนของเพศหญิงนะครับ Facebook นะครับความถี่เป็นสองร้อยสี่สิบความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละสองร้อยสี่สิบหารด้วยสี่ร้อยหกสิบคูณกับหนึ่งร้อยมีค่าประมาณ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด Instagram ความถี่เป็นสองร้อยสิบนะครับความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละสองร้อยสิบหารด้วยสามร้อยหกสิบคูณกับหนึ่งร้อยมีค่าประมาณ ห้าสิบแปดจุดสามสาม นะครับ Twitter นะครับความถี่เป็นเก้าสิบนะครับความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละเก้าสิบหารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบคูณกับหนึ่งร้อยมีค่าประมาณ หกสิบเก้าจุดสองสาม อื่นๆความถี่เป็นสิบห้าความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละสิบห้าหารด้วยห้าสิบคูณกับหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับสามสิบนะครับครับนักเรียนจากข้อมูลดังกล่าวสามารถนำเสนอแผนภูมิแท่งส่วนประกอบได้ดังนี้นะครับแนวนอนนะครับ Facebook Instagram Twitter อื่นๆแนวตั้งนะครับร้อยละของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักนะครับแท่งสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับแทนเพศชายแท่งสี่เหลี่ยมสีม่วงแทนเพศหญิงนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่า Facebook จะมีทั้งสองส่วนใช่ไหมครับทั้งสีน้ำเงินกับสีม่วงรวมกันแล้วจะเป็นหนึ่งร้อยนะครับ นะครับ Instagram ก็เหมือนกันนะครับ ทั้งสีน้ำเงินและสีม่วงรวมกันก็จะเป็นหนึ่งร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ครับนักเรียนเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอแผนภูมิแท่งส่วนประกอบว่าสามารถใช้ตอบคำถามอะไรได้บ้างครับ ครับ ครับตัวอย่างนะครับ จากการสำรวจความต้องการเรียนภาษาที่สามของโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนจากสี่ห้องเรียน โดยให้เลือกภาษาที่ต้องการเรียนเพียงภาษาเดียวจากภาษาจีน ภาษาเกาหลี และภาษาญี่ปุ่นได้ ผลสำรวจดังแผนภูมิแท่งส่วนประกอบต่อไปนี้นะครับ ครับ รูปสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินแทนภาษาจีนนะครับ รูปสี่เหลี่ยม สีม่วงแทนภาษาเกาหลีนะครับ รูปสี่เหลี่ยม สีแดงแทนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ครับ ในแนวนอนก็จะเป็นม หกทับหนึ่ง ม หกทับสอง ม หกทับสาม ม หกทับสี่นะครับ ส่วนแนวตั้งก็จะแสดงอะไรครับร้อยละของนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาที่สามนะครับ จากข้อมูลตรงนี้นักเรียนสามารถตอบคำถามอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวมา ติดตามกันต่อเลยนะครับ จากข้อมูลข้างต้น แผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะครับ นักเรียนสามารถตอบคำถามข้อที่หนึ่งได้หรือเปล่าครับ ข้อหนึ่งถามว่ายังไงครับ จงพิจารณาว่าโรงเรียนควรจะเปิดสอนภาษาใดให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจึงจะสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนมากที่สุด นักเรียนสามารถหยุด ตอนนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วลองตอบคำถามข้อนี้ดูก่อน หรือสามารถทำไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะครับ งั้นเราเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับ ครับ จากแผนภูมิแท่งส่วนประกอบจะเห็นว่าแต่ละห้องมีจำนวนนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาจีนมากกว่าจำนวนนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาอื่น ดังนั้นโรงเรียนควรจะเปิดสอนภาษาจีนให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจึงจะสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนมากที่สุด นะครับ ต่อมาครับ ข้อสองนะครับ ถ้า ห้องม หกทับหนึ่งและม หกทับสองมีนักเรียนห้องละห้าสิบคน ห้องม หกทับสามมีนักเรียนสี่สิบแปดคน ห้องม หกทับสี่มีนักเรียนสี่สิบคน จงหาว่ามีนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาจีนมากหรือน้อยกว่า นักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นรวมกัน และคิดเป็นจำนวนกี่คน ครับ จากตรงนี้นักเรียนสามารถคำนวณได้หรือเปล่าครับ นักเรียนสามารถหยุด ตอนนี้ได้นะครับ แล้วลงมือทำก่อน หรือนักเรียนสามารถทำพร้อมๆกับครูได้เลยนะครับ งั้นเราไปทำพร้อมกันเลยดีกว่านักเรียน ครับวิธีทำนะครับ เนื่องจากห้องม หกทับหนึ่งและม หกทับสองมีนักเรียนห้องละห้าสิบคน ห้องม หกทับสาม มีนักเรียน เท่าไหร่ครับสี่สิบแปดคนและห้องม หกทับสี่มีนักเรียนสี่สิบคนจะได้ว่ามีนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาจีน จำนวนเท่ากับเท่าไหร่ครับ มาดูอันแรกนะครับ ห้องแรกนะครับหกทับหนึ่ง ห้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณกับห้าสิบบวกกับ สี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยคูณกับห้าสิบบวกกับห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณกับสี่สิบแปด บวกกับหกสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณกับสี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน เก้าสิบหกคนครับ และเนื่องจากมี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทั้งหมด เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนจะได้ว่ามีนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นรวมกัน จำนวนเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดลบกับเก้าสิบหกเท่ากับเก้าสิบสองคนดังนั้นมีนักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาจีนมากกว่านักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นรวมกัน จำนวนเก้าสิบหกลบเก้าสิบสองเท่ากับสี่คนนั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ครับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในตอนนี้นะครับ แผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะครับเป็นแผนภูมิแท่งที่แสดงจำนวนรวมและส่วนประกอบของจำนวนรวมนั้นโดยการแบ่งเป็นส่วนย่อยๆ นักเรียนครับ ตอนท้ายนี้ครูก็จะขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองศึกษากันนะครับ แบบฝึกหัดมีด้วยกันอยู่สองหน้านะครับ จากข้อมูลตรงนี้นักเรียนสามารถตอบคำถามได้เลยนะครับ คำถามก็มีทั้งหมดอยู่สี่ข้อนะครับนักเรียนลองศึกษาและลองตอบคำถามดูนะครับครับตอนนี้ในบทที่สองครูก็ จบไปแล้วห้าตอนนะครับนักเรียนสามารถเปิดติดตามได้ ตลอดนะครับ